สวัสดี FC ผู้รอคอย มื้อนี้ปู่ขุนสรุป หลังหวยออกเนาะทุกคลิปของปู่ขุน มีแตกบ่บ่มีแตกมีแตกหรือบ่มีแตก ให้พี่น้องเห็นเด้อ คือว่า หวยได้ออกไปแล้ว เลขได้ออกไปแล้วคือ ลาง ใช่ละ ลางออก99พี่น้อง ลางออก99ลางออก99บนออก เขียนให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความแน่ใจ เขียนใส่ใบนี้เลย นี่คือ บน เอาสีน้ำเงินดีกว่าเนาะ บน วันที่1 เมษายน1 เมษายน1 เมษา เมษา สาบน บน บนพี่น้อง มีผู้ได้ลำได้รวยวะ ออกเลขตัวดังเถียวก้อนเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดไปของปูก็ได้ตั้งแต่เลขวิ่งได้พี่น้องเด้อบน บน 0 8 7 0 8 7 9 0 7 9 0 7 สามตัวบนกับ สามตัวบนกับ907นะพี่น้องเนาะสามตัวบน นี่คือบนพี่น้องบนนี่บนเนาะบน วันที่1 เมษายนเด้อพี่น้องเด้อ ล่างบัดนี้ล่าง ล่างออกเลขเป่าพี่น้องเอ้ย ในใต้วิ่งของปู่ขุน ในใต้วิ่ง วิ่งโลดนั่นเขาทั้งล่างทั้งบนโค้งสุดท้าย ล่าง ล่าง99 ได้วิ่งรูดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามารูดก็สิมี นั่นอยู่ดอกอ้าว ให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะของปู่ขุนกะ บ่ติดบ่แตกดอกพี่น้องอันนี้ของหลานชายเด้อนี่เด้อของอิสราเอล หลุดไป ของเขามี368 3683 82 87 94 23 18 17 40 53 62 97 578 3ตัว258 579หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะอิสราเอล อิสราเอลโค้งสุดท้าย กลับมา63 93 68 3ตัวกะ6 68แล้วก็402 42 18 3ตัวกะ451 38 378 578 038หลุดพี่น้องหลุด อันนี้ก็ ของปู่เอง สูตรโบราณหนึ่ง จับคู่บ่ได้วิ่งวิ่งสองพี่น้อง จับคู่มี15 16 47 52 71 74 78 84 21 585เลขสามตัวก็มี578หลุดเนาะพี่น้องเนาะหลุดไปหลุดไป หลุดไป อันนี้สูตรโบราณสองพี่น้องเอ้ยจับเอาว่าสิเนาะ เนี่ย07นี่อยู่นี่เลยในตาราง ปู่ก็ว่าให้พี่น้องจับเอานำในเด้อว่าซั่นปู่ก็บ่ได้จับเขามาเนาะ07เที่ยวก่อนเขาก็ แตก73เที่ยวนี้เขาก็แตกอีกสูตรโบราณสอง ก็อยู่ในตารางมีว่าเห็นอยู่เคียงไม้บวกพี่น้อง07เต็มๆเลยพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยแต่สูตรโบราณนี่มาตรฐานแต่ผิดแต่สิจับได้กันบ่เท่านั้น หันจับออกหมดสุโตบ่มีพลาดผิดพลาดเด้อพี่น้องเด้อ คือ ผู้จับให้ก็มี41 6 8 4 7 3 7 6 7 7 1 7 8 8 1 5 7 8แต่ว่าวิ่งนี่ลูดเลยวิ่งนี่ตัวเดียวพี่น้องวิ่งแตกส้นแตกเลย แต่ผู้ใดเขาวิ่ง รูดอ่ะ07นะวิ่งเจ็ดตัวเดียวนะของสูตรโบราณสูตรโบราณนี่นะที่ตามนะพี่น้องเนาะ สูตรโบราณนี่ น่าติดตาม อันนี้ก็แมวน้อยจับนี่สิให้มันจับอีกโยมันได้9กับ8อยู่พี่น้อง98ไปออกอยู่ไสติ ออกอยู่3ตัว3ตัวหลังนะพี่น้องเลขแมว6 6 6 8 6 9 8ไหม อยู่3ตัวหลัง แมวเลขแมวกลม689แต่ว่าไปอยู่3ตัวหลังนะพี่น้องเด้อของแมว เดี๋ยวนี้เขาล่องอีกอยู่ มันเป็นร่องเอาเลยล่ะ บานี้ก็เลขจับคู่ก็มี2 3 6 7 8 6 1 3 8 9 3ตัวก็689เขา698ดิหลังของเขา ตามเต็มตรง ตกกลับ689 489 389อยู่เลขท้าย3ตัวนะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งกับลูด8ลูด9ถือว่าเขาได้เนาะพุ่นเนี่ยเขาวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ล็อกเงินล้านปู่ขุนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ ล็อกเงินล้านปู่ขุน ปู่ขุนล็อกเงินล้าน ทั้งบนทั้งล่างลุดได้เที่ยวนี่ลุดเด้อแต่ว่าวิ่ง เลขลูดติดนะพี่น้อง <coughs> จับคู่6 2 5 1 4 0 3 9 2 8 1 7 9 5 0 6 8 4ตัวลูดพี่น้อง ลูดติดเก้านอดเขาตั้งแต่ลูดของปู่ขุนข่าวแปลว่าวิ่งได้ครับพี่น้องวิ่งลูดติด อันนี้ก็คัมภีร์เงินล้าน เลข3ตัวมาตัวมา2ตัวพี่น้องเอ้ยแต่บ่เข้าคู่กัน3ตัวมาตัวก็คือ978มานี่ก็จับคู่ก็มี71 72 74 81 83 82วิ่งลูดให้ลูด7พี่น้อง คัมภีร์1คัมภีร์ สุดหนึ่งและสุดหนึ่งไง คัมภีร์2กะ วิ่ง4ตัวเดียว3ตัวมาตัวนี่บ่เข้าบ่มีจักตัวเลยพี่น้องเอ้ย จับ2 9 3 6 3 8 3 3 9 4 7 4 8วิ่ง4ลุดเนาะพี่น้องเนาะ อันหนึ่งนี่วิ่งลูดได้คัมภีร์หนึ่ง วิ่ง7ลูด แตกเนาะพี่น้องเนาะ นี่สุดเต็มหลุดเที่ยวนี้หลุดมือนี้หลุด พี่น้อง หลุด เลยวิ่งแต่ว่าวิ่งได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อวิ่งเขาอยู่ วิ่งเขาลูดเจ็ด จับคู่กับ92 95 92 95 98 91 94 97 มีแต่เลขเต็ม แต่หังบ่ออกออกเก่าอยู่252 95 97นี่เลขเต็มทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย25 28 21 24 27 0 5 5 58 50 58 51 58 51 54 57 81 84 87 14 17 47วิ่งเพื่อเขาเนาะพี่น้องวิ่งรูดเจ็ดติดพี่น้องติดบ่หลุด นี่รัฐบาลต้องวัด เอาโค้งสุดท้ายของปูไปใส่เนาะโค้งสุดท้ายมีใบหนึ่งคือบ่เห็นว่ะ ออกไปโค้งสุดท้าย รัฐบาลโอ้โค้งสุดท้ายยัง มานี่กะ รัฐบาลต้องวัด ก็ได้เก็ตเนาะวิ่งรูดเนาะพี่น้องเนาะเก็ตก็หาเนาะ วิ่งนี่เขาหลาย เขาหลายสุดเนาะพี่น้องเนาะเขาหลายสุด ก็เจ้าครูก็มี15นี่ต้องวัด41 47 59 59 81 71 78 85 สามตัวกะ378 578 859 159วิ่งให้รูด เจ็ดกับหาเนาะพี่น้อง วิ่งผ่านเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งผ่าน อันนี้ก็โค้งสุดท้ายพี่น้องเอ้ย โค้งสุดท้าย ให้วิ่งรูดสามตัว เขาสองเนาะพี่น้องเนาะเขาทั้งเจ็ดทั้งเก้า ผู้ว่าตัดบ่ได้ เลขจับคู่ก็มี01 20 47 95 95 96 71 78เลขสามตัวก็302 320 578 8 8 7 8อันนี้ก็ ได้แต่วิ่งเนาะพี่น้องได้สอง ได้7กับ9เนาะพี่น้องเนาะรูดได้ ติดทั้งล่างทั้งบนเด้อพี่น้องผู้ใดเข้ามารูดโค้งสุดท้าย ให้รูดคือ รูดคือผ่านเลย3ตัว เขารูดเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดเป็นเลขเป่า ขอโทษขออภัยแก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เที่ยวนี้บ่เข่าบ่แตกเที่ยวก่อนยังได้ของ สุดเต็มอยู่เที่ยวนี้ได้ตั้งแต่ วิ่งเนาะพี่น้องเนาะ วิ่งผ่าน หลาย วิ่งผ่าน โค้งสุดท้ายผ่าน7กับ9เนาะวิ่งเนาะ ต่องวดนี่วิ่งผ่าน7 2แล้ว คำพี่ วิ่งผ่าน7 3ล็อกเงินล้านวิ่งผ่าน9 4แมวจับวิ่งผ่าน9 5วิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะวิ่งลูดได้ สูตรโบราณ2วิ่งตัวเดียว7ถ้าผู้ใดวิ่งผ่านเนาะพี่น้องเนาะ6การวิ่งผ่านแล้ว6ตัวนี้บ่ผ่าน แล้วก็โค้ง สุดท้ายอิสราเอลบ่มีวิ่งพี่น้อง แล้วก็อิสราเอล นี่สูตรเต็มของ ปู่ขุนสูตรเต็ม เขาวิ่งนี่เก็ตสูตรเลยพี่น้อง เก็ตคลิปเก็ตสูตร สุดเต็ม วิ่งเก็ตผ่านพี่น้อง วิ่งหนึ่งวิ่งเก็ตลูดผ่าน ได้เก็ตใบ1 2 3 4 5 6 7นะพี่น้องเนาะ7ตำแหน่งวิ่งผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามา แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดแก้มือแก้มือ เป็นจังซั่นปะ ขอ <coughs> แก้มือโอ้ยเริ่มข้าวเก็บหนี <laughs> อ้าว นี่ละพี่น้องเอ้ย ให้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ มากดไลค์กดแชร์เด้อติดตามใหม่ เอาใหม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยแก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ให้ FC ทุกคู่ทุกคนผู้ขาหลุด ขาวิ่งขาหลุดได้กันทุกคนแหละเนาะ มื้อนี้ขอโทษขออภัยจับคู่บ่เข้าแต่ว่าเลขในตาราง ติดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ขอโทษขออภัยให้ FC ทุกคู่ทุกคนแก้มือใหม่ ขอโทษหลายๆที่เลขได้ตะวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ให้ FC ทุกคู่ทุกคน กลับมาแข็งแรงเด้อผู้ใดเจ็บผู้ใดหานั่นก็หายจากเจ็บจากป่วยซะผู้ใดนั่นก็ ร่างกายแข็งแรงทุกคู่ทุกคน มื้อนี้เลขว่าเลข ได้แต่วิ่งเนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุด ขออภัย สวัสดี